โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo Top Gamer ด้วยครับ คลิปนี้ครับ มีอัปเดตใหม่จาก GM นะครับว่า ทางด้านของตู้ Lucky Royale อีก 4 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ จะมีการอัปเดตของมาใหม่นะครับ งั้นเราจะไปดูใน Lucky Royale กันนะครับ ว่ามันจะมาแทนตู้อะไรครับ ก็ใครที่ดูสตรีมของ GM คงจะรู้กันเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งนะครับ มันจะมาแทนของตู้ข้างบนนี้นะครับ บนสุดเลยนะครับ บนของLucky Royale นะครับ ก็คือตู้นี้นะครับ มันจะมาแทนตู้นี้นะครับ ซึ่งนะครับตู้นี้นะครับ ก็เหลืออีกเพียงแค่นะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ นี่ 4 ชั่วโมง 10 นาทีกับอีก 53 วินาทีนะครับ โอ้โห มันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ของที่เอามาแทนก็คือมันเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยกันมากเลยนะครับ ก็หลายคนคิดอยากจะได้มันมาครอบครองครับ ขณะนี้มันก็ได้ทำการกลับมา โอ้ไม่ใช่นะมาแล้วนะครับ อีกวันพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับ แต่ว่าขอย้ำก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ ผมลงคลิปน่าจะประมาณ 1 ทุ่มไม่ก็ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ ว่าไม่ว่างไง งั้นเราก็ไปดูกันนะครับ ก็ของที่อัปเดตมาใหม่ครับ ก็ถ้าพูดเอานะครับ มันก็จะมีทางด้านของมีรูปนะครับ มีพื้นหลังครับ แต่ว่าทั้งรูปทั้งพื้นหลังนะครับ ผมหารูปมันมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟ Advanced นะครับ มันยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าที่ผมหาเห็นก็คือนะครับ มันมี airbot นะครับ มี กระเป๋าแล้วก็คาตานะนะครับสามอย่างนี้นะครับ มันก็มีสามอย่างก็ดูสามอย่างกันเนาะนะครับ เราไปดูอย่างแรกนะครับ เป็นทางด้านของ airbot นะครับ นี่ นี่คือ airbot ที่จะเข้ามาในตู้แบบนี้แหละนะครับ ถ้าจะให้ผมรวมๆนั้นหมดประมาณ 2,000 กว่าๆเลยอ่ะ เหมือนคลิปที่ผมได้อัดถ่ายตัวอะไรนี่ชุด MP40 สีเขียวนะครับ ตู้แบบนี้แหละนะครับ 2,000 กว่าๆนะครับ ประมาณ 2,300 2,400 เนี่ย แต่ถ้าตีเป็นเงินนะครับ ก็ประมาณ ถ้าตีนะ ไม่รู้ประมาณ 600 กว่าๆเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็น ID ไก่นะ อาจจะได้ภายใน 9 เพชรก็ได้ครับ แต่ว่าดูสิ ID ผมไม่เน้นเรื่องคาตานะอยู่แล้ว ผมเน้นเรื่อง skin ปืนนะครับ ของอาวุธประชิดอย่างอื่นผมไม่ค่อยเน้นนะครับ งั้นเข้าเรื่องกันอีกครั้งที่สองที่ผมพูดนะครับ เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับ ดูกันนะครับ นี่คือกระเป๋าที่ จะเข้ามานะครับ ใน 4 ชั่วโมงข้างหน้า เที่ยงคืนนั่นแหละอ่ะขณะนี้นะครับ เวลา 1 ทุ่ม 51 นาที หนึ่งงั้นเราจะมาไล่ดูครับ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ชั่วโมงที่5แบบเป็นทางด้านของเที่ยงคืนครับ งั้นเรามาดูทางด้านของคาตานะกันครับ นี่คือคาตานะนะครับที่อยากเข้ามานะครับ มันอาจจะไปช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ได้เอามือถือเชื่อมต่อกับคอมนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย